อ่าสวัสดีครับ สวัสดีผมเซลปิ๊กนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่โกดังรถยนต์หมดสัญญาเช่านะครับ สาขาเทพารักษ์บางพลีครับ จังหวัดสมุทรปราการนะ พามาดูรถยนต์หมดสัญญาเช่าอีกหนึ่งรุ่นนะครับ เป็นยี่ห้อ Toyota Hilux Revo ครับ Standard Cab ตอนเดียวนะ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ครับ ดีเซล รุ่น Entry นะครับ เกียร์ธรรมดานะ ติดตั้งตู้ทึบอลูมิเนียมนะครับ มีเข้ามาหลายคันเลยนะ ล็อตนี้เข้ามาเติมนะครับ หลังจากที่มีล็อตที่แล้วเข้ามาแล้วประมาณ ยี่สิบ คันนะ ล็อตนี้เข้ามาอีก สิบ กว่าคันนะ รวมๆกันน่าจะ สามสิบ กว่าคันได้แล้วนะครับ ท่านใดสนใจแวะเข้ามาเลือกชมกันก่อนได้นะครับ รถยนต์เป็นปี สองพันยี่สิบสอง นะ เป็นรถยนต์หมดสัญญาเช่านะครับ รถยนต์ทุกคันสามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ กรณีซื้อเงินสดไม่คิด VAT เพิ่มแล้วนะครับ ตามราคาเลยนะ ท่านใดสนใจก็สอบถามเพิ่มเติมได้ครับ ศูนย์ แปด สาม ห้า สี่ เก้า หก หก เก้า หก นะครับ ติดต่อเซลปิ๊กหรือ add ไลน์มาก็ได้นะครับ ช่วงล่างนะครับ น่าจะมีการเสริมแหนบมาแล้วนะ ทุกคันนะ เหมือนกันหมดเลยนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ด้านหลังก็เป็นตู้ทึบนะ เปิดจากด้านหลังนะ นี่ ภายในก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตู้ทึบอลูมิเนียมนะครับ พื้นปูกระบะ liner แล้วนะครับ พร้อมใช้งานเลยนะ จัดไฟแนนซ์ได้ทุกคันครับ กรณีซื้อเงินสดไม่คิด VAT เพิ่มแล้วนะครับ สำหรับราคานะครับก็ ตั้งอยู่ที่สาม สามแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทนะครับ จนถึง สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับ แล้วแต่สภาพนะครับ แล้วแต่เกรด แล้วแต่เลขไมล์ รถยนต์เป็นปี สองพันยี่สิบสอง สเปคเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับ เบาะหนัง เกียร์ธรรมดานะ ท่านใดสนใจก็ทักมาสอบถามเพิ่มเติมกันได้เลยครับ ศูนย์ แปด สาม ห้า สี่ เก้า หก หก เก้า หก ครับ ติดต่อเซลปิ๊กหรือ add ไลน์มาก็ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขออนุญาต ลากันไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ